สวัสดียามเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้เราก็จะมาเพิ่มวิตามินเนาะค่ะสำหรับ Boom iZ เนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยบำรุงดวงตาเนาะค่ะหนึ่งหลอดก็จะมีอยู่ ยี่สิบเม็ดเนาะค่ะ ใส่ลงไปในน้ำอย่างสิเลยเนาะค่ะ อืม หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดนะคะ แนะนำให้ดื่มตอนท้องว่างเนาะค่ะ ก่อนนอนให้จะเป็นตื่นเช้ามากจัดไปเลยหนึ่งเม็ดเนาะค่ะเพราะร่างกายเราจะได้ดูดซึมได้ดีที่สุดก็คือยามมื้อเช้าเนาะค่ะ อาหารมื้อแรกของเราหรือการดื่มน้ำครั้งแรกของเราก็จะแช่ลงไปในแก้วจั่งซี้เนาะค่ะถ้าให้ละลายเบิดเนาะค่ะ เนี่ยเราก็จะท่าให้ มันละลายเบิดเนาะค่ะ อืม เนี่ยน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับ Boom iZ ของเราตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยบำรุงดวงตาเนาะค่ะ ผู้ใดจ้องโทรศัพท์โดนๆเนาะค่ะ นี่เลยเนาะค่ะ จ้องโทรศัพท์โดนๆก็ Boom iZ เนาะค่ะ ตัวนี้ช่วยดูแลดวงตาเราเนาะค่ะ เล่นโทรศัพท์มือแนมโทรศัพท์เบิดมือเบิดเว้นเบิ่งทีวี มือจะเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะ ปวดเมื่อยตาเนาะค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ หนึ่งหลอดจะมีอยู่ยี่สิบ อืม ยี่สิบเม็ดเนาะค่ะ อืม นะหนึ่งหลอดก็จะมีอยู่ยี่สิบเม็ด มีอย.พร้อมเนาะค่ะ ตัวนี้